บรรยากาศยามเย็นที่สวนพริกนะครับ หลังจากที่ พายุลมฝนนะครับ พัดผ่านมาเมื่อ สามวันที่แล้วนะครับ ผมก็ ยังไม่ได้รดน้ำพริกเลยนะครับ ก็ ปล่อยให้ดินมันแห้งก่อนนะครับ แต่กลางวันก็พริกอาจจะ แห้งเหี่ยวไปบ้างนะครับ แต่ว่า ดินก็ยังชุ่มอยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มรดน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เพชรดำนะครับ อายุการปลูกก็สามเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เมื่อไหร่จะสุกก็ไม่รู้นะครับ เจ้าของก็ มีเวลาว่างก็จะเดินวนสวนทั้งวันนะครับ ใจจดใจจ่อเมื่อไหร่ พริกเราจะสุกสักทีนะครับ อยู่ที่อากาศด้วยนะครับ ถ้าอากาศเย็นนะครับ ก็ ทำให้พริก สุกช้านะครับ ตอนนี้พริกก็เริ่มแก่เยอะแล้วนะครับ ผลของพริกก็ เต่งตึงนะครับ ส่วนราคาพริกก็ ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะราคาก็ มีขึ้นมีลงทุกวันนะครับ ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือพยายาม ดูแลพริกของเราให้ดีที่สุดนะครับ ราคามันก็ มีขึ้นมีลงนะครับ ที่สำคัญเราปลูกพริกก็ ต้องรักในการปลูกด้วยนะครับ ถ้าเราทำตามกระแสนี้ครับ ก็ จะไม่ทนนะครับ เห็นพริก แพงก็พากันปลูกนะครับทั้งที่ ใจก็ไม่รักนะครับ แต่ว่าเห็นราคาดีนะครับ ก็ วิ่งปลูกตามเขานะครับ พอเจอราคาลงหน่อยก็ท้อแท้นะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับ ราคาก็มีขึ้นมีลงนะครับ หลักๆแล้วเราก็ ต้องรักด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็ต้องมีใจรัก เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราถึงจะทำได้นานและก็ ทำได้ทนนะครับ ถ้าเจอจังหวะดีๆนะครับราคา ขึ้นก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ที่สำคัญก็ ทำแค่พอดีนะครับ ถ้าทำเยอะเกินกำลังก็ ไม่ไหวนะครับค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องเพื่อนๆบางท่านนะครับ เห็นพริกคนอื่นดกก็ ถามเขานะครับว่า ใช้ยาตัวไหน ฮอร์โมนแบบไหนนะครับคนโน้นก็บอกอีกอย่าง คนนี้ก็บอกอีกอย่างหนึ่ง วิ่งซื้อยาตามเขานะครับ จนไม่รู้ว่าจะ ใช้อันไหนดีนะครับ ทีนี้การลงทุนก็ เพิ่มขึ้นนะครับ ตกลงไม่รู้ยาตัวไหนที่ ดกจริงไม่ดกจริงใช้ดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้เราก็ ต้องมั่นใจตัวเองด้วยนะครับ ถ้าตามคนอื่นมากก็ไม่ดีนะครับ ทุกอย่างก็ อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ทุกอย่างก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกให้ ไม่ต้องเชื่อคนอื่นนะครับเชื่อบ้างแต่ก็อย่าลืม เชื่อใจตัวเองบ้างนะครับ เชื่อใจแล้วก็มั่นใจตัวเองบ้างนะครับ อย่าเชื่อใจคนอื่นจน หมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่งั้น มีทุนเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับไม่พอในการซื้อยานะครับ ยิ่งราคาพริกที่ ตกต่ำไม่มีราคานะครับ วิ่งซื้อยาตามเพื่อนๆจน ไม่เหลืออะไรนะครับ แบบนี้เราก็ไม่ไหวนะครับ ฉะนั้นเราก็ เชื่อแค่พอประมาณนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตสวนพริกให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ